สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอิญก็จะ มารีวิว ปากกาดินสอสีนะคะ ที่เอิญมีทั้งหมดนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเอิญจะให้มาดู นี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องเขียนที่เอิญ แบบใช้เวลาไปโรงเรียนนะคะ ทุกคนจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ เรามาแกะกันเลยนะคะ ทุกคนแกะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นไม้ protractor นะคะทุกคนแล้วก็ครึ่งวงกลมนะคะ ก็ตัวนี้ก็ใช้วิชาคณิต แล้วก็วิชาอื่นได้นะคะ แล้วก็เป็น นี่ไม้วงเวียนนะคะทุกคน น่ารักนะจ๊ะสวยมากสีชมพูหวานแหวว ต่อไปก็จะเป็นดินสอนะคะทุกคน นี่ ดินสอตัวนี้เป็นดินสอ HB นะคะทุกคนนี่เลย แล้วก็จะเป็นดินสอ EE นะคะทุกคนไว้แบบระบายแรงเงา ในวิชาศิลปะนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นปากกาน้ำเงินนะคะทุกคนก็คือพกมาเลย3แท่งนะคะทุกคน ก็คือมันหายเร็วนะคะ ทุกคนเอิญก็จะแบบพกมาเยอะมากเวลาไปโรงเรียนนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือเอิญชอบใช้แบบหัวแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เลย แบบนี้ ก็คือมันเขียนได้แบบง่ายๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ปากกาแดง Liquid Black เย็บนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นยางลบ กบเหลา น้องหมูอุดอุด ต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นปากกาหลายๆสีเป็นหมึกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้มาดูสักเป็นตัวอย่างนะคะ ทุกคนมันมีหลายหัว หลาย แบรนด์นะคะทุกคน หลายแบรนด์ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันเลยนะคะทุกคนเอิญเอามาแค่สีนะคะทุกคนที่จริงมันมีเยอะอยู่นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นของ My Color 2 นะคะทุกคน My Favorite Color นะคะทุกคน นี่เลยเป็นของ Don't A นะคะทุกคน นี่เลยสวยมากๆเลยนะคะทุกคนนี่เลย ต่อไปนะคะลืมนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีขนาดหัวประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีหัวขนาดใหญ่นะคะทุกคน นี่เลยสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ตัวนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่ามันคนละแบบกันนะคะทุกคน ตัวนี้มันก็จะมีที่แบบจับเหมือนปากกานะคะทุกคนนี่เลย ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เดียวกันนะคะทุกคน เป็นแบรนด์ Don't A นะคะ Don't A Don't A นี่นะคะ ขนาดหัวก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหัวเล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวขนาดใหญ่นะคะทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นแบบขีดเน้นข้อความนะคะทุกคนนี่เลย นี่นะคะ ต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นที่แบบเน้นข้อความเหมือนกันนะคะทุกคน ก็จะมีหลายสีอยู่นะคะทุกคน นี่เลย ก็จะเป็นแบรนด์ของทวินเพนนะคะทุกคน ใช่ ก็คือซื้อมาตั้งนานแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นที่เน้นข้อความเหมือนกันนะคะทุกคน นี่เลย ตรงปลายหัวนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบขนาดเล็กนะคะ เห็นไหม นี่เลยนะคะทุกคน เสียงเปลี่ยน <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นที่เน้นข้อความนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ก็สีสวยมากๆเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นไฮไลท์นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวไหนอีกนะ ลืมละ แล้วก็จะเป็นที่เน้นข้อความเหมือนกันนะคะทุกคนนี่เลย ก็จะเป็นของ Stabilo Boss นะคะทุกคน ก็คือตัวนี้มันดำแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นที่เน้นข้อความเหมือนกันนะคะทุกคนนี่เลยขนาดหัวนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะคะ ก็คือเพื่อนให้นะคะทุกคน ก็คือของคุณฝนเหนือนะคะทุกคนนี่เลย ก็จะเป็นรูปดาวนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเทปนะคะ คุณฝนเหนือก็ให้เราเหมือนกันนะคะทุกคน นี่เลย ลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน จะเป็นลายดอกไม้กับอะไรไม่รู้ นี่นะคะทุกคน จะเป็นลายดอกไม้กับลายพีชนะคะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณฝนเหนือเหมือนกันนะคะทุกคน คุณหัวหน้าของเรานะคะทุกคน ชอบคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะทุกคน กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เอิญทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย